สวัสดีครับพบกับผม ช่องทีเด็ดมวยไทยโดยโชคโคราชครับ ผลงานอาทิตย์ที่แล้วก็หนึ่งสามขอโทษด้วยนะครับ พลาดคือพลาดยอมรับความพ่ายแพ้ครับ เรามาอาทิตย์ใหม่ครับวันนี้ วันนี้ก็วันพุธที่สิบห้าพฤศจิกายนสองห้าหกหกเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะวันนี้เราจะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์เบื้องต้นนะ สโลแกนก็พูดน้อยต่อยหนักนะ พูดเยอะไปก็กินเวลาเปล่าเอาเนื้อหาที่สำคัญสำคัญดีกว่า ไปเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะ จิรวัฒน์สราชภูมิพบกับไฮยีน่าออุดอุดรพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์ คู่นี้ก็มวยฝีมือปะทะกับ ไฮยีน่าฝีมือก็ได้เข่าก็ได้ คู่นี้บทบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วนะฟันธงไปที่ ไฮยีน่าออุดอุดร ฟันธงจุดไหนคือจุดที่มาล้างแค้นให้เพื่อนอ่ะผมผมมองจุดนี้นะ เบื้องต้นนะไฮยีน่ามาล้างแค้นให้เพื่อนหลังจากที่คีเลียนนะแพ้จิรวัตร แล้วส่งไฮยีน่ามาดูซิว่าจะแพ้สองคนไหมอ่ะคู่ที่สอง เวนอมลักกี้บันเทิงพบกับ พรพิทักษ์สภูมิพัฒน์พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ มวยคู่นี้ ฝีมือปะทะเข่า มวยคู่นี้บทเบียดเสียดสีกันไปแล้วนี่ทีต่อที ไล่มาจนก็จบคู่นี้ฟันธงไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงนะ จุดไหนทำไมฟันธงเวนอมเวนอมไม่แพ้มวยเข่า ผมสังเกตกับก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์สูงกว่าพรพิทักษ์นะ ยังไล่มาจนยังเอาไม่อยู่วันนี้พรพิทักษ์ไม่ได้ดีกว่าก้องชัยวัฒน์ วันนี้ฟันธงไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงครับ คู่ที่สามเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตพบกับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีน พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ มวยคู่นี้หมัดต่อหมัดใครโดนก่อนมีสิทธิ์ล่วง มีสิทธิ์หล่น เตะขาต่อยหมัดเหมือนกันหมด หนึ่งสองสามถ้าไม่ล่วงไม่หล่นมาวัดกันที่ยกสี่ยกสี่ใครอาวุธดีกว่าใครอาวุธเยอะผมว่าเพชรนำชัยอาวุธดีกว่า เพชรนำชัยมีเข่านะเหนือเพชรไม่ได้มีเข่า แต่อะไรก็แต่ในรูปเกมอะไรก็เกิดขึ้นได้คู่นี้ผมไม่ฟันธงยังไม่ฟันธงนะ รอหลังชั่งครับ รอดูน้ำหนักดูตัวหลังชั่งแต่ถ้าถามว่าชอบนิดๆคือชอบเพชรนำชัยนิดๆอ่ะ คู่เอกคู่ที่สี่เป็นการป้องกันรุ่นแชมป์รุ่น <coughs> ไฟเวทเจ็ดสีพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินพบกับโฟวินมรัตนบัณฑิต อ่ะ คู่นี้ต่างศึกต่างสาย โฟวินข้ามศึกมา ชิงแชมป์ ส่วนเพชรบ้านไร่ เจ้าของแชมป์อยู่แล้วคู่นี้ วัดกันที่สภาพแวดล้อมหลายๆอย่างเสียเปรียบเพชรบ้านไร่นะ และอีกอย่างคือเพชรบ้านไร่คือเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งของเกียรติเพชร แต่โฟวินไม่ใช่เบอร์หนึ่งของเพชรยินดีพิกัดนี้คู่นี้ฟันธงแชมป์อยู่ที่เดิมนะ เพราะเหตุผลคือเพชรบ้านไร่ ดีกว่าทุกอย่างชกช่องเจ็ดไลฟ์ ด้วยปัจจัยสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างดีกว่าโฟวินเยอะ และ เหตุผลที่สำคัญคือพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองโพหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ในสายเกียรติเพชรโฟไอเพชรบ้านไร่ดีที่สุดแต่โฟวินเขาไม่ใช่ หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ที่ดีที่สุดในของเพชรยินดีครับ เบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวประมาณวันศุกร์หรือวันเสาร์ผมมาอัปเดต rate แล้วก็ อัพแล้วก็วันอาทิตย์ก็มา confirm มวยชอบก่อนที่จะเข้าสนามอีกรอบครับโอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ